Hello Hello ทุกคนเวลาที่เรารอคอยมาถึงแล้วนะครับสำหรับ Animator vs Animation EP ที่ 11 ซึ่ง EP ที่ 10 กับ 11 เนี่ยห่างกันเป็นปีเลยใช่ไหมทุกคน วันนี้เราก็ได้ดูแล้วนะ ซึ่งตอนนี้มีชื่อว่า Victim Victim นี่เหมือนจะเป็นชื่อของตัวละครใดตัวละครหนึ่งถูกไหมป๋าลืมไปหมดแล้วเนี่ยตัวละครชื่ออะไรบ้าง เดี๋ยวต้องไปทบทวนความจำกับตอนนี้แล้วล่ะเพราะว่าโอ้ยดูห่างกันเป็นปีเลยไปทบทวนความจำกัน นั่นอะไรอ่ะนั่นอะไรอิทาจิ อิทาจิ นั่นเนี่ยเป็นตัวละครชื่อ Victim จริงด้วย Victim เฮ้ย โอ้ย้อนกลับไปปี 2006 ตอนที่คุณอารันสร้าง The Victim ขึ้นมาใช่ไหม The Victim นี่คือ ตัว Stickman ตัวแรกของช่องเลยหรือเปล่าทุกคน น่าจะใช่นะ เนี่ยคือย้อนกลับไป สมัยนู้นเลยที่คุณอารันเขาแกล้ง ไอตัวเนี้ย <laughs> มันวนลูปเหรอทุกคน มันวนลูปจริงด้วยทุกคน คือคุณอารันก็จะแกล้ง The Victim อย่างนี้ไปเรื่อยๆ อ๋อถึงว่าเขาเลยชื่อ Victim ไง Victim เนี่ยแปลเป็นภาษาไทยว่าอะไรนะ เหยื่อ ผู้โชคร้ายประมาณนี้นะเหยื่อผู้โชคร้าย The Victim อ๋อโอ้เริ่มสงสาร เริ่มสงสาร นี่ผ่านมาเป็นเดือนตุลาแล้ว กรกฎาใช่ไหม สิงหา โอ้นี่ตุลาพฤศจิกา นายโดนแกล้งมาตลอดเลย The Victim ดูดิ เวนเริ่มเกลียดคุณอลัน เขาโดนแกล้งอย่างนี้วนลูปมาครบปีแล้วเนี่ย นายจะหยุดแกล้ง The Victim ได้ยังคุณอลัน นี่ The Victim หมดอะไรตายอยาก
Dinner's ready.
Dinner ready อาหารเย็นพร้อมแล้ว ได้เวลาที่ The Victim จะเอาคืน เขาจะหนีออกไปจากที่นี่ทุกคน ดูเขาสร้างยานอวกาศ ไปแล้ว ในที่สุด The Victim ก็หนีออกมาได้โอ้นี่เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ เข้าไปไหนเนี่ย ว้าขอให้นายเดินทางปลอดภัยนะ The Victim หนีออกจาก ห้วงลูปแห่งความทรมานนี้ออกไป HTTP เข้าไปในเว็บไซต์เหรอเขาเข้าไปในอินเทอร์เน็ตเว็บไซต์ สมัยนู้นคือ Yahoo ดังที่สุดมั้งดังกว่า Google อีก เป็น Search Engine ที่คนใช้เยอะที่สุดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ โอ้ ดูเว็บเพจสมัยนู้นสิทุกคนดูแบบ ดูโบราณมากเลยโอ้โหเกมแห่งเด็กยุค 90 เมื่อกี้ โปรแกรม Paint หรือเปล่า เขาโผล่มาไหนเนี่ย เขาโผล่มาหน้าจอของใครก็ไม่รู้ และดูเหมือนคนนี้จะไม่ซาดิสเหมือนคุณ Alan Becker นะ เป็นผู้หญิง เขาก็จะทำแอนิเมชันน่ารักน่ารักเหมือนผู้หญิง ถ้าอย่างเราผู้ชายก็จะทำแอนิเมชันบ้าบอป่าเถื่อนใช่ไหม <laughs> นั่นคือโปรแกรมอะไรอ่ะ ฮะ <coughs> ไปไหนแล้ว เหมือนเขาจะส่งตัวละครเนี่ย มีตัวละครนู่นนี่นั่นเยอะแยะเลยจะส่งไปไหนอะ New Grounds New Grounds คืออะไรคุณเกมเหรอ อาจจะเป็นเกมหรือเปล่า ชื่อเกมว่า Shepherd เกมเกี่ยวกับการเลี้ยงแกะ เนี่ยจริงด้วยเป็นเกมนะ เป็นเว็บเพจเกี่ยวกับเกม แล้ว The Victim เขาจะไปไหนน่ะ อุ้ยพุ่งทะลุ อ๋อ ว้าวว้าว มาไหนแล้วเนี่ยอย่าบอกนะว่ามา โอ้ยโอ้ Mayday Mayday ช่วยด้วย ยานร่วงช่วยด้วยโอ้ มาเกมนี้ได้ไงไว้ <coughs> โอ้ย ว้าวโอ้ย มันรอดได้ยังไงเป็นคนปกติได้ชนระดับนี้คือ ตุย1,000,000%อ๋อเหมือนเขาจะพาตัวละครตัวนี้มาด้วย ไอ้เขียวๆว่ามันติดยานมาด้วยก็คือตัวละครตัวนี้ ติดกับตัว The Victim มาด้วยติดยานมา เขาชื่ออะไรนะลืม เห็นชื่อแวบๆอยู่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่ามาแตะตัว ตอนนี้ The Victim นี่คือระแวงไปหมดแล้วเพราะว่าทั้งชีวิตของเขาเนี่ย เจอแต่ การ โดนแกล้งเขาไม่คุ้นเคยกับ การยื่นมิตรไมตรีแบบนี้ ไหนลองดูซินี่มันความรู้สึกแบบไหนกัน โอ้เป็นเพื่อนกันแล้ว นี่เราอยู่ที่ไหนเนี่ย โอ้ดีนะว่าเอาปากกามาด้วย เฮ้ย หรือว่า The Victim คือ The Secondcoming วะ หัวมันกลมๆเหมือนกันเลยอะแต่คนละสี ใช่เปล่า ใช่เปล่าวะ อะไร มันตามมา คุณ Alan Becker มันตามมา มันตามมาแล้ว ว้ายมันมาเป็นกองทัพเฮ้ยวิ่งดีกว่าแบบนี้ไม่สู้แล้วเธอ หนี หนีอย่าไปยุ่งกับมัน เฮ้ยเธอเฮ้ยแล้ว The Victim นายหลบหลังผู้หญิงเนี่ยนะนายเป็นผู้ชายภาษาอะไรไปหลบหลังผู้หญิงนายต้องปกป้องเธอเซ่ เฮ้ยโอ้ยอะไร นั่นคือพายุอะไรกัน โอ้ยมันแสบตาจริงโอ้ทุ่งหญ้าเขียวขจีนี้มันอะไรกันนะ นั่นก็คือหมู่บ้าน ของพวกวิลเลเจอร์อย่างนั้นเหรอ พวกนายคือใคร พวกนายเป็นตัวละคร สวัสดีพวกเราคือชาวบ้านยินดีที่ได้รู้จัก ยินดีที่ได้รู้จักนะ นี่ตามพวกเรามา ตามมาสิ ฉันไม่แน่ใจ ฉันควรจะตามไปดีไหม สุดท้ายก็ตามไปนะทุกคนนะ ว้าวช่างเป็นหมู่บ้านที่ น่ารัก ดูสงบเหมาะแก่การเริ่มต้นชีวิตใหม่ ชาวบ้านทุกคนใจดี เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และนี่คือมงกุฎต้อนรับนายสองคนนะ ใส่เข้าไป มันจะทำให้พวกนาย <laughs> มันทำให้พวกนายดูดีขึ้น เอ๊ะตรงนั้นเหมือนจะเป็นที่ที่ฉันตกลงมาใช่ไหมเออใช่เลย ฉันจำได้แล้ว ฉันเป็นคนทำกังหันลมของพวกเขาพัง ฉันจะต้องรับผิดชอบสิก็ต้องซ่อมให้เขาถูกไหม นี่ฉันมีปากกาอยู่และเครื่องมือพวกนี้ มันสามารถซ่อมได้แน่นอน จงดูความสามารถแห่งจินตนาการ เฮ้ยเขาทำอะไรนะเขาทำอะไร นี่ แค่นี้ก็ได้ใบพัดมาแล้วง่ายดาย เฮ้ยมันทำได้ไงวะเฮ้ยโอ้ทำได้ไง โอ้สุดยอดเลยโอ้เพื่อนฉันเองนี่เพื่อนฉัน เรามาช่วยกันทำกังหันลม นี่แป๊บเดียวก็เสร็จ โอ้ถ้ามีเครื่องมือนี้ในชีวิตจริงนี่ทุกอย่างจะเป็นเรื่องง่ายเลยนะทุกคนนะ เรียบร้อยโอ้เสร็จภายใน1 วัน เช้าพอตกเย็นปุ๊บเสร็จเลย ถึงแม้ว่าจะเหนื่อยโอ้ความรักพวกนี้มันคืออะไรกัน ฉันเกิดมาฉันไม่เคยรู้สึกถึงความรักแบบนี้มาก่อน มันเป็นความรู้สึกที่ คิโมจิเดสกา คิโมจิ เอาละดูเหมือนว่า ชีวิตของฉันที่นี่ จะมีแต่ความสุข ฉันไม่อยากให้ เรื่องราวไม่ดีเกิดขึ้นเลย แต่ก็ตามนั่นแหละ ด้วยความที่เป็นช่อง Alan Becker มันมีกลิ่นอะไรบางอย่างเห็นไหมเมื่อกี้ มีกลิ่นอะไรบางอย่างไอ้ cursor เมาส์มันมาแล้ว เฮ้ย หลอนเนี่ยหลอนวาด cursor เมาส์มันหลอนแล้ว นี่เธอเป็นอะไรอ่ะเธอวาดแต่ cursor เมาส์ ไม่มีหรอกที่นี่ไม่มี cursor เมาส์ที่นี่มีแต่มิตรแท้ มีแต่ความสงบสุข อ๋อนี่เขาเปิดร้านรับเอ๊ะไอ้แว่นนี่คุ้นๆไอ้ใส่แว่นเมื่อกี้มันคุ้นๆมันคุ้นๆไหมทุกคน เอาละ ฉันอยู่ที่นี่อย่างสงบ เฉยๆไม่ได้ฉันต้องพัฒนาหมู่บ้านนี้ โอ้ มีการขายทีวีเกิดขึ้น โอ้โหหมู่บ้านนี้แบบ หมู่บ้านนี้คือเจริญงอกงามเพราะ The Victim เอ๊ะ แต่แว่นเมื่อกี้มันคุ้นหน้าจังเลยนะ เนี่ยไอ้แว่นนี้มันคุ้นมากทุกคน <laughs> บอกแล้วมันต้องมีเงื่อนงำไอ้แว่นดำนี่ เยี่ยมไปเลย ดีเจ Skibidi Toilet เอาไม่ใช่ดีเจเฉยๆเนี่ยไอ้ตัวนี้ก็คุ้น มันเป็นแก๊งไอ้แก๊งสายลับไม่ใช่แก๊งสายลับเป็นแก๊ง agent นะมันชื่อแก๊งอะไรอะ ที่มันตามล่า The Secondcoming อะ เนี่ย มีตัวพิกเซลด้วยอ่ะ นี่เพลงมันๆขนาดนี้ ไอจะมาเต้นรำกันไม่ได้นะ อะไรอะ อะไรเนี่ยทุกคนนี่คืออะไร เหมือนมีคนทำลาย เว็บเพจนั้น มีคนกำลังจะทำลายเว็บเพจนั้นแล้ว ตัวละครในเว็บนั้น ก็จะตุย นี่ไง มันชื่อเว็บอะไรอะลืมเว็บที่มันรวมเกมอะ วิรอดวุดวิดกระเด็นออกมา เนี่ยไอ้เพกลาวอะไรเนี่ย ใครแล้วใครมันมาทำลายโอ้ใครมันมาทำลายอะ ตัวละครทุกตัวต่างหนีตุยกัน หนีแล้ว ต่อสู้มัน โอ้ยเอา นายก็รอดใช่ไหมเพื่อนต้องรอดแหละ เพราะมันคือแก๊งที่ตามล่า The Secondcoming หนีเร็วหนีเร็ว ใครเคยเล่นแฟลชเกมพวกนี้บ้าง มีหลายตัวละครเลยนะที่ดังๆอ่ะแฟลชเกมพวกเนี้ย โอ้ย peanut butter jelly เมื่อกี้กล้วยเมื่อกี้ หนีเร็ว โอ้ยอยากเห็นหน้าและใครมันมาทำลายโอ้ no อย่าบอกนะคุณอลันมันมาทำลาย มันมาทำลาย โอ้ยไม่ติดอยู่ในหินด้วยอ่ะ โอ้ยโอ้ย ใครล่ะเนี่ย ไอเวนนี่ใคร The Chosen One เหรอ The Chosen One ใช่ไหม โอ้ยเร็ว เร็วจริงๆโอ้ย โอ้ย ต้องหนีแล้วล่ะเพื่อน ตอนนี้นายยังสู้มันไม่ได้หรอกหนีไปตั้งหลักก่อน มันชื่ออะไรวะ The Chosen One หรือเปล่าทุกคน กับอีกตัวหนึ่งอะชื่ออะไรอะ คุ้นมากคุ้นมาก โอ้ยนายเป็นไรไหมเพื่อน มาพักก่อน สุดท้ายก็กลับมาที่นี้ได้นะ ไหนขอดูกล้องวงจรปิดซิมันเกิดอะไรขึ้น แต่แฟนเขาตุยไปแล้วอ่ะผู้หญิงคนนั้นเฮ้ยนายเป็นไรไหมเพื่อน ไม่บาดเจ็บใช่ไหม ไหนขอดูความทรงจำของนายหน่อยซิว่านายเห็นอะไรบ้าง การเล่าอาจจะเก็บรายละเอียดได้ไม่หมดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นการดูความทรงจำเนี่ย มันเก็บรายละเอียดได้หมดจริงๆ เอ้ยไม่ฉันไม่อยากเห็นภาพนี้อีกแล้ว มันฆ่าแฟนฉัน ความแค้นนี้ต้องถูกชำระ หัวหน้าครับอย่ามายุ่งกับฉัน แต่หัวหน้าครับคุณต้องดูนี่ ผมรู้ว่าคุณไม่สบายใจแต่คุณต้องดูนี่ มีบางอย่างเกิดขึ้น นี่คือตอนที่แล้วปะ เราพบตัวมันแล้ว หัวหน้าครับเราพบตัวมันแล้ว จัดการมันเลยไหมครับหัวหน้า ร่วมพล เราจะเริ่มแผนการ กำจัดศัตรูของเรา ไอ้สองตัวนี้แหละ ที่เราจะต้องจัดการ โอ้โห Animation vs Animator นี่มันดีทุกตอนเลยนะเนื้อเรื่องโคตรเข้มข้นนะตอนนี้แต่ว่าป๋าลืมตัวละครไปเดี๋ยวป๋าอาจจะต้องกลับไปย้อนดูหน่อยนะถ้าป๋าพลาดตรงไหนไปก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับและถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ